ช่อง Sanonoi Story สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอนิทานเรื่อง สะใภ้ขายหน้า นิทานทุกเรื่องเราเขียนขึ้นมาใหม่และจัดทำขึ้นมาจากจินตนาการผู้เขียน ขอทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเศรษฐีนีผู้ร่ำรวย สามีของเธอนั้นตายจาก ตัวเธอเองอาศัยอยู่กับลูกสองคน หญิงสาวเลี้ยงลูกเพียงลำพังตั้งแต่แบบเบาะ บ้านของเธอร่ำรวย อีกทั้งมีคนรับใช้มากมาย คุณหนูอย่าสนสิคะ นางเอื้อง เอ็งกล้าดุลูกข้าหรืออย่างไร เปล่าดุนะคะคุณหญิง คุณหนูเล่นซน ฉีดน้ำจนเนื้อตัวเปียกปอนไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะไม่สบายเอาค่ะ เอ็งก็ดูแลลูกข้าดีๆสิ ไม่งั้นข้าจะจ้างพวกเอ็งให้มาเลี้ยงดูลูกข้าทำไมฮะนางเอื้อง ค่ะคุณหญิง หญิงสาวมีชื่อว่าดวงจันทร์ เธอนั้นเป็นหญิงแกร่ง ที่เลี้ยงลูกมาลำพังโดยตลอด ชีวิตของเธอเมื่อก่อนนั้น หากจะย้อนกลับไป บ้านของคุณหญิงดวงจันทร์นั้น ค่อนข้างจะแสนลำบาก อดมื้อกินมื้อ จนเธอได้สามีและตั้งท้อง แต่สามีของเธอนั้นตายจากตั้งแต่เธอนั้นอุ้มท้อง เจ้าหนูน้อยยังไม่ทันได้เห็นหน้าพ่อ ดวงจันทร์เธอสู้ชีวิตด้วยเพียงลำพัง ยืนด้วยลำแข้งของเธอมา ทำงานทุกอย่างที่ขวางหน้าอย่างไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค จนกระทั่งวันหนึ่งนั้น พ่อแม่ของดวงจันทร์ได้ติดต่อกลับมาหาลูกสาว ให้กลับไปอยู่ที่บ้านนอก นางดวงจันทร์จึงย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่เธอได้ไม่นาน หญิงสาวไม่ทันได้คลอดลูกน้อย พ่อแม่ของนางก็ตายจากอีก แต่โชคดีที่ทิ้งสมบัติไว้ให้เธอจำนวนหนึ่ง เป็นที่ดินค่อนข้างมีราคาสูง และบัดนี้ชีวิตของเธอไม่เหลือใครแล้ว นอกจากลูกของเธอ ดวงจันทร์จึงตัดสินใจขายที่ตรงดังกล่าวแล้วมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างเมือง แล้วตัวเธอก็มีเงินติดตัวมาจำนวนหนึ่ง หลังจากนั้นดวงจันทร์ก็มาซื้อที่ซื้อทาง แล้วก็นำมาขายต่อ จึงทำให้ชีวิตของเธอบัดนี้ ดุจดั่งเศรษฐีนีผู้ร่ำรวย จากการจับที่จับทาง กว่าเธอจะผ่านวันนั้นมาได้ ค่อนข้างจะแสนลำบากยิ่งนัก ดวงจันทร์จึงกลายเป็นคนรู้จักระมัดระวังตัวสูง อีกทั้งเธอนั้นมีลูกเพียงคนเดียว ชีวิตของเธอเหลือแค่ลูกกับเธอแล้ว หลังจากที่หญิงสาวมีเงินทอง จึงได้จ้างคนมาเลี้ยงดูลูกชายให้ดีที่สุด อย่างไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่น้อย จนวันเวลาผ่านไป ลูกชายของนางดวงจันทร์ ก็อายุได้ ยี่สิบห้า ปี ชายหนุ่มมีนามว่าทศพล ทศพลนั้นเขาได้นิสัยใจคอผู้เป็นพ่อ เพราะพ่อของเขาเป็นคนเรียบง่าย ใช้ชีวิตติดดิน ไม่ถือตัวไม่โอ้อวด อีกทั้งยังเป็นคนดีมีน้ำใจ แต่ใช่ว่าดวงจันทร์นั้นจะเป็นคนไม่ดี เพียงเพราะเธอนั้นใช้ชีวิตที่แสนลำบาก จึงทำให้เธอต้องกลายเป็นแบบนี้ แม่บอกแล้วใช่ไหม ให้แต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีสะอาดสะอ้านหน่อย ไม่ใช่แต่งตัวเหมือนคนเก็บขยะข้างทางอย่างนี้ ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ เรื่องแค่นี้เอง เราไม่จำเป็นต้องแต่งเนื้อแต่งตัว หรือไปป่าวประกาศให้ใครรู้หรอกครับ ไม่ต้องให้ใครมาชื่นชมเรา หากเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนดีพอ แต่สังคมเดี๋ยวนี้เขาวัดกันที่การแต่งตัว หากลูกแต่งตัวแบบนี้ออกไปข้างนอก ใครเขาจะให้เกียรติลูกล่ะ ชายหนุ่มก็ไม่ได้ฟังผู้เป็นแม่แต่อย่างใด เขาก็ใส่เสื้อผ้า กางเกงขาสั้น อีกทั้งเสื้อยืดตัวเก่าๆออกไปจากบ้าน มิหนำซ้ำชายหนุ่มชอบปั่นจักรยานคันเก่า เป็นจักรยานคู่ใจของตน จึงทำให้ไม่มีใครรู้ว่าเขานั้นเป็นลูกชายเศรษฐีนีผู้ร่ำรวย วันนี้ไปตลาดกับแม่หน่อยนะลูก ไปช่วยแม่ถือของหน่อย เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับแม่ หลังจากที่ชายหนุ่มอาบน้ำเสร็จสิ้นก็เดินออกมา เอาอีกแล้วแต่งตัวแบบนี้ หากใครเขาเห็น เขาคงจะคิดว่าลูกเป็นคนใช้แม่นะสิลูกเอ๋ย ไม่เห็นจะเป็นไรเลยครับแม่ ไปกันเถอะครับเดี๋ยวสาย สองแม่ลูกออกไปตลาดด้วยกัน เพื่อไปซื้อข้าวของมากมายเข้าบ้าน ลูกชายเดินตามแม่คอยถือของ คุณหญิงคะ วันนี้พาคนรับใช้คนใหม่มาด้วยหรือคะ ดวงจันทร์มองหน้าลูกชาย พร้อมกับหยิกแขนลูกชายของตน จนกระทั่งสองแม่ลูก ซื้อข้าวของเสร็จสิ้นจึงกลับไปที่รถ เมื่อย่างก้าวออกไปเปิดประตูรถ เห็นไหมล่ะลูก แม่บอกแล้วใช่ไหม มาทั้งทีกับแม่ก็แต่งตัวให้มันดีๆ ให้มันสะอาดสะอ้านให้สมฐานะลูกแม่หน่อยสิ แม่ค้าเขาคิดว่าลูกเป็นคนรับใช้แม่ไปเสียแล้ว เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆกับลูกชายคนนี้ ลูกได้แต่ยิ้ม แล้วก็ขับรถต่อ จนกระทั่งสองแม่ลูกทั้งคู่ไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง อ้าวนาย ช่วยคุณหญิงเขาถือของสิ เป็นคนขับรถ มายืนมองเจ้านายได้ยังไง มัคคทายกวัด ไม่รู้ว่าทศพลแท้จริงแล้ว เป็นลูกชายของนางดวงจันทร์ ด้วยความที่ชายหนุ่มแต่งตัวมอซอเรียบง่าย ไม่เหมือนกับลูกคนรวยทั่วไป จึงทำให้ใครๆต่างมองเขาว่าเป็นคนใช้ หรือคนขับรถบ้าง หลวงตาเจ้าขา ดูสิเจ้าคะ ทศพล ไม่เคยฟังเลย ดูคนอื่นเขามาว่าลูกของอีฉันเป็นคนขับรถบ้าง เป็นคนใช้บ้าง แต่งตัวอย่างนี้ ใครๆเขาก็ว่ากันนะเจ้าค่ะ ช่วยบอกช่วยสอนเจ้าทศพลแทนอีฉันหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหายนี่โยม โยมทศพลเป็นคนชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย หากเราทำอะไรแล้วมีความสุขก็จงทำเถิดนะ อย่าไปเก็บเอาคำพูดของคนอื่นนั้น มาคิดให้ปวดหัวไปเลย เห็นไหมครับแม่ หลวงตาท่านคิดเหมือนผมเลย เอ้ย หลานะเจ้าค่ะ หลวงตา สองแม่ลูกกลับบ้าน จนกระทั่งเช้าวันถัดมา ทศพล ไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อให้แม่ที ร้านยายสานะลูก ได้ครับแม่ ชายหนุ่มปั่นจักรยานออกไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อ ร้านโปรดของแม่ เออ ทศพลเอ้ย เอารถยนต์ไปนะลูก ห้ามปั่นจักรยานไปเด็ดขาด โอ้ย ไม่ทันซะแล้ว ไอ้ลูกคนนี้ กว่าผู้เป็นแม่จะพูดจบ ก็ไม่ทันเสียแล้ว ชายหนุ่มได้ปั่นจักรยานออกไปเรียบร้อย รีบดิ่งตรงไปที่ร้านของยายสาย เมื่อไปถึงหน้าร้าน ใช่ร้านยายสายไหมครับ ใช่จ้ะ พอดีแม่ไม่อยู่นะจ๊ะ ฉันก็เลยมาเฝ้าร้านให้แม่แทน งั้นเอาข้าวเกรียบปากหม้อสองชุดนะครับ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า ขอห้าชุดเลยครับ เดี๋ยวจะเอาไปฝากคนอื่นด้วย ทศพลมักจะซื้อข้าวของไปฝากคนรับใช้ในบ้านเป็นประจำ ป้านิ่มครับ เอาไปแบ่งกันกินนะครับ วันนี้ผมซื้อมาฝาก ทีหน้าทีหลังไม่ต้องนะคะคุณหนู ป้าเกรงใจ ซื้อมาฝากป้ากับพวกเราเป็นประจำเลย เอาอีกแล้ว ลูกชายฉัน เห็นคนรับใช้เหมือนญาติพี่น้องอีกแล้ว แม่บอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่าเที่ยวไปตีสนิทกับคนใช้ให้มากนัก เดี๋ยวจะหลงระเริงเอา แล้วไม่เชื่อฟังเรา ไม่เคารพเราอีกต่างหาก ไม่หรอกครับแม่ ทุกคนเขาทำงานให้เราอย่างดี เขาเชื่อฟังแม่ทุกคนเลยนะครับ แค่นี้ไม่กี่ตังค์หรอก ผมใช้เงินของผมซื้อเองนะครับแม่ เออ เข้าข้างกันเข้าไป ฉันไม่พูดกับแกแล้วล่ะทศพลเอ้ย หลังจากนั้นทุกวัน ชายหนุ่มก็มักจะปั่นจักรยานไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อที่ร้านของยายสาย ยายสายอยู่คนเดียวหรือครับ คุณทศพลมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ปกติยายก็อยู่คนเดียวนี่นา เออแล้ว เออแล้วอะไรหรือคุณทศพล อ๋อ นางกฐินนะเหรอ ไปซื้อของให้ยายนะ พอดีว่ายายให้มาเฝ้าร้านเป็นบางวัน และตอนนี้ก็กลับไปแล้วละ แล้วบ้านนี้กฐินไม่ได้อยู่ด้วยหรือครับคุณยาย นางกลับไปบ้านไหน บ้านสามีของเขานะจ๊ะ กฐินมีสามีแล้วหรือครับ ใช่ใช่จากคุณทศพล มันมีลูกแล้วหนึ่งคน เวลามันทะเลาะนะ ก็ชอบทำร้ายกัน ยายมักจะเห็นเป็นประจำ สามีของนางกฐิน ขี้เหล้าเมาดื่มน้ำเมาทุกวัน ชอบลงไม้ลงมือนางกฐิน เฮ้ย พูดไปก็เหนื่อยใจเปล่าๆ น่าสงสารจังครับ มีลูกด้วยกันแล้ว ทำไมถึงต้องทำร้ายกันแบบนั้นด้วย ก็สันดานคนมันไม่ดีนะคุณทศพล เอาเอาวันนี้ป้าแถมให้หนึ่งชุดนะจ๊ะ เดี๋ยวจะรีบเก็บร้าน เห็นนางกฐินบอกให้ป้าไปรับลูกกับมันมาอยู่ด้วยกัน บอกว่าจะเลิกกับสามีแล้วเพราะทนไม่ไหวนะ ป้าว่าจะไปดูมันซะหน่อย เมื่อชายหนุ่มซื้อข้าวเกรียบปากหม้อเสร็จสิ้นตนก็กลับบ้าน แล้วไปช่วยแม่ทำงานตามปกติ เช้าวันรุ่งขึ้น ทศพลก็ไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้ออีกครั้ง สวัสดีจ้า รับกี่ชุดดีจ๊ะ เอากลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอกฐิน รู้จักกฐินด้วยหรือจ๊ะคุณ เอ่อ ทศพล ฉันชื่อทศพลน่ะ อ๋อค่ะ คุณทศพล แม่เล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆ ว่าคุณเป็นลูกค้าประจำที่ร้าน หากเวลาคุณมาซื้อ แม่ก็มักจะบอกให้แถมให้คุณเป็นประจำค่ะ ไม่ต้องแถมหรอกครับ เกรงใจ เก็บไว้ขายเถิดจะได้ได้เงินมากๆ ระหว่างที่คุณทศพลซื้อข้าวเกรียบปากหม้อที่หน้าร้านกับหญิงสาว แม่ครับ ขอตังค์ซื้อขนมหน่อยสิครับแม่ เอาไปห้าบาทก็พอนะจ๊ะลูก รู้จักประหยัดเงินประหยัดทองช่วยยายเขาหน่อยนะลูกนะ ตอนนี้เรามาอาศัยคุณยายอยู่ คงไม่ได้กลับไปอยู่กับพ่อของเจ้าแล้วล่ะ ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวหนู ลุงให้ยี่สิบบาท เอาไปซื้อขนมนะ ไม่ได้ค่ะคุณทศพล ยี่สิบบาทมากเกินไป ต้องให้เขารู้จักเก็บออมเงินบ้าง น้อย รับเงินคุณเขาไปแล้ว ก็นำไปหยอดกระปุก เก็บไว้กินวันหน้าด้วยนะลูกนะ ห้ามไปใช้หมดเข้าใจไหม เข้าใจครับแม่ ใช้วันละสิบบาท ดีจ้ะ ไปได้แล้วลูก ชายหนุ่มถูกใจหญิงสาว ที่นางนั้นสอนลูกได้อย่างดี อีกทั้งลูกของนางนั้นยังน่ารักน่าเอ็นดู ตัวของนางกฐินเองก็เป็นคนขยันทำมาหากิน สวัสดีครับยายสาย เป็นอย่างไรบ้างครับ มาซื้อของไปขายหรือครับ อ้าว คุณทศพลเจอพอดีเลย ขอบคุณมากๆนะจ๊ะที่ให้เงินหลานยายยี่สิบบาทวันนั้น หลานของยายมันพูดโม้ใหญ่เลย ว่าคุณลุงหล่อๆให้เงิน ไม่หนำซ้ำ มันยังแซวแม่มันอีกด้วยนะว่า ลุงคนหล่อๆนั้นมาจีบแม่มันแน่ๆ ชายหนุ่มเงียบแล้วอมยิ้ม แท้จริงในใจของเขานั้น ก็แอบชอบกฐินอยู่ แต่ไม่กล้าพูด จึงหมั่นไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อที่ร้านของยายสายเป็นประจำทุกวัน ทศพล ช่วงนี้ไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อทุกวันเลยนะ มีอะไรดีๆอร่อยๆอยู่ที่นั่นหรือ ถึงได้ไปซื้อมากินทุกวัน ไม่เบื่อหรือไงลูก ผมชอบลูกสาวยายสายนะครับแม่ เธอน่ารักดี เหรอ งั้นเดี๋ยววันหน้าแม่จะไปซื้อด้วยตัวเอง อยากจะเห็นจริงๆ ว่าหญิงคนที่ลูกแอบชอบหน้าตาจะเป็นอย่างไร และแล้วเช้าวันรุ่งขึ้น แม่จะไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อนะลูก ไปกับแม่ไหม ไปครับแม่ สองแม่ลูกไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อที่ร้านของยายสายอีกเช่นเคย แล้ววันนี้กฐินก็เป็นคนขาย เพราะยายสายไม่อยู่ สวัสดีจ้ะกฐิน เอาข้าวเกรียบปากหม้อห้าชุดนะ นี่นะเหรอกฐินลูก สวัสดีจ้ะคุณหญิง ไหว้พระเถอะ ทันใดนั้นเองไม่นาน แม่ครับ ขอเงินไปซื้อขนมหน่อยสิครับ ห้าบาทเท่าเดิมนะลูก เดี๋ยวก่อนหนู ลุงให้อีกยี่สิบ ขอบคุณครับคุณลุงสุดหล่อ คุณหญิงดวงจันทร์มองหน้าลูกชายก็พอเดาได้ ว่าลูกชายของเขานั้นถูกใจนางกฐินผู้นี้ จนกระทั่งสองคนกลับบ้าน นางกฐินผู้นั้นหน้าตาก็น่าเอ็นดูอย่างที่ลูกว่า แถมกริยามารยาทก็ดีอยู่หรอก แต่แม่รับไม่ได้ที่ลูกไปชอบคนที่มีลูกติดแบบนั้น คนอื่นก็มีเยอะแยะมากมาย หากคนอื่นรู้เข้าก็อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาเปล่าๆ แม่ไม่มีทางยอมรับ หญิงคนนี้มาเป็นลูกสะใภ้เด็ดขาด แต่ผมรักเธอนะครับแม่ เอาเอา ลูกไม่ต้องมาพูดกับแม่แล้วนะ แม่จะเป็นลม ไม่ต้องมาพูดกับแม่เรื่องนี้อีกแล้วรู้ไหม แล้วต่อไปก็ไม่ต้องไปซื้อข้าวเกรียบปากหม้อร้านของยายสายอีกแล้ว ยังไงแม่ก็ไม่ยอมรับเด็ดขาด ที่จะให้เอาแม่ม่ายลูกติด มาเป็นลูกสะใภ้ให้ขายหน้าแม่ จนกระทั่งหลายวันผ่านไป ทศพล วันนี้แม่พาหนูน้ำตาล มาให้ลูกได้รู้จัก น้องเขาน่ารัก เป็นลูกของคุณหญิงสารพีนะลูก ผมไม่ว่างครับแม่ ผมนัดกฐินกับลูกของเธอเอาไว้ ลูก พี่ทศพลมีลูกด้วยหรือคะ คุณหญิงป้า ป้าว่าเราไปทานอาหารกลางวันกันดีกว่านะหนูน้ำตาล เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน คุณหญิงดวงจันทร์พูดไม่ออก ที่ลูกชายตนพูดจาปฏิเสธหญิงสาวไปเช่นนั้น อย่าคิดมากเลยนะหนูน้ำตาล ลูกชายของป้าเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละจ้า ไม่เป็นไรค่ะคุณหญิงป้า ในระหว่างที่หญิงสาวที่ชื่อน้ำตาล และแม่ของทศพลนั่งรับประทานอาหารกลางวันอยู่ นั่นใช่พี่ทศพล แฟนของพี่ทศพลและลูกไหมคะ เอ่อ เอ้า หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนของน้ำตาลเองค่ะคุณหญิงป้า เพื่อนเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ เพื่อนสมัยเรียน กฐินเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งมากเลยนะคะ อีกอย่างก็เป็นคนขยันมากๆ นิสัยดีน่ารักมากเลยค่ะ แต่เธอเสียอย่างเดียว ที่ได้สามีเพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่สามีของเธอนั้น ชอบดื่มน้ำเมา แล้วทำร้ายเธอเป็นประจำเลยค่ะคุณหญิงป้า กฐินน่าสงสารมากๆเลยนะคะ น้ำตาลรักกฐินเพื่อนคนนี้มากๆเลยล่ะค่ะ เพราะกฐินเป็นเพื่อนที่ดีของหลาน อย่างนั้นเหรอจ๊ะ คุณหญิงดวงจันทร์นั้นพยักหน้า พลางกับทำสายตาคิดอยู่ด้านในใจลึกๆ จนกระทั่งทั้งคู่กินข้าวปลากลางวันกันเสร็จสิ้น น้ำตาลจึงขอตัวกลับ เพราะเธอนั้นแท้จริงแล้วก็ไม่ได้ชอบคุณทศพลอยู่แล้ว อีกทั้งแถมเธอยังมีคนรักอยู่แล้ว แต่แม่ของหญิงสาวอยากจะจับคู่ให้เธอและทศพล หลังจากคุณหญิงดวงจันทร์กลับถึงบ้าน ในเวลาไล่เลี่ยกับลูกชายที่ปั่นจักรยานกลับบ้านมาพอดี ทศพล มาหาแม่หน่อยสิลูก ครับแม่ ผมขอโทษนะครับ ที่วันนี้ทำกริยามารยาทไม่ดีใส่น้องน้ำตาล แต่จริงๆผมไม่ได้รักน้อง และไม่ได้ชอบน้ำตาลเลยนะครับแม่ ดูน้องก็ไม่ได้ชอบลูกเหมือนกัน แม่ก็พอดูออก ลองว่ามาสิหญิงคนนั้น มีอะไรดี ลูกถึงได้ชอบนางนักชอบนางหนา ทั้งๆที่นางก็มีลูกติด ชายหนุ่มอธิบายถึงเรื่องราวทั้งหมดของกฐินให้แม่ตนได้ฟัง เท่าที่ฟังมานางก็ดีอยู่หรอกนะ อีกทั้งอย่างน่าสงสาร แม่ยอมรับในตัวกฐินแล้วใช่ไหมครับ ใครจะรับได้ หากจะมีลูกสะใภ้แบบนี้ก็อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาพอดี ถ้าหากนางเป็นเพียงลูกแม่ค้าธรรมดายากจน ก็คงไม่เป็นอะไรมากนักหรอก แต่นี่ นางเคยมีสามีและมีลูกติดมาแล้ว แม่รับไม่ได้จริงๆ ชายหนุ่มได้แต่ทำหน้าเศร้าแล้วค่อยๆเดินกลับเข้าห้อง จนเช้าวันถัดมา คุณหญิงดวงจันทร์เธอนั้นรู้สึกไม่ค่อยสบาย จึงไปที่คลินิกใกล้ๆชุมชน หญิงวัยกลางคนไม่ได้บอกลูกชายว่าเธอนั้นมีอาการป่วยไข้ เพราะเธอรักลูกมาก และไม่อยากให้ลูกต้องเป็นห่วง คุณหญิงคะ คุณหญิงคะ คุณหญิงหายใจเบามากเลย ชีพจรก็เต้นผิดจังหวะ ทุกคนถอยห่างออกไปก่อนนะคะ ออกไปห่างๆเลยค่ะ หญิงสาวได้ทำการช่วยเหลือคุณหญิงดวงจันทร์ด้วยวิธีเบื้องต้น แล้วรีบพาหญิงวัยกลางคนส่งตรงที่โรงพยาบาลทันที ฉันมานอนอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย คุณหญิงปลอดภัยแล้วนะคะ พอดีว่าคุณหญิงเป็นลมในระหว่างที่เดินไปซื้อของนะคะ โชคดีที่กฐินเดินมาเห็น ก็เลยรีบพาคุณหญิงมาส่งโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวกฐินจะรีบไปนำอาหารมื้อกลางวันมาให้คุณหญิงทานนะคะ หลังจากหญิงสาวเดินออกไปจากห้องที่โรงพยาบาล หมอและพยาบาลได้เข้ามาตรวจดูอาการของคุณหญิง ได้พูดบอกกับคุณหญิงดวงจันทร์ไปว่า โชคดีที่ได้หญิงสาวคนดังกล่าวนั่นก็คือคุณกฐิน มาช่วยเหลือเอาไว้ทัน ไม่เช่นนั้น คุณหญิงดวงจันทร์นั้นอาจไม่ได้กลับมาปกติเป็นดั่งเดิมแน่ ขนาดนั้นเลยหรือคะคุณหมอ คุณพักผ่อนน้อยเกินไป ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ภูมิคุ้มกันของคุณต่ำมากเลย ทำงานหนัก ไม่ดูแลรักษาตัวเองเช่นนี้ มันอันตรายมากนะครับ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ต่อไปฉันจะทำงานให้น้อยลงกว่านี้ค่ะ หลังจากที่หมอและพยาบาลออกไปจากห้อง กฐินก็ได้นำอาหารมื้อกลางวันที่โรงพยาบาลจัดให้มาตั้งโต๊ะให้แก่คุณหญิงได้กิน พร้อมกับนำยาที่หมอสั่งมาให้เธอกินมื้อเที่ยง มียาก่อนอาหารและหลังอาหารนะคะคุณหญิง เดี๋ยวคุณทศพลก็คงมานะคะ กฐินให้แม่ไปบอกคุณทศพลแล้วค่ะ เดี๋ยวสิแม่หนู อย่าเพิ่งไป มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณหญิงดวงจันทร์พูดคุยกับกฐินสองต่อสองในห้องที่รักษาตัว ไม่มีใครรู้และได้ยินสิ่งที่ทั้งคู่พูดคุยกัน จนกระทั่งคุณทศพลกำลังมาถึงห้องผู้เป็นแม่ที่รักษาตัวอยู่ กฐินเดินออกมาจากห้องร้องไห้ทั้งน้ำตา กฐินร้องไห้ทำไม ไม่มีอะไรค่ะ คุณรีบเข้าไปดูแม่ของคุณเถิดค่ะคุณทศพล ทศพลรีบเข้าไปในห้องเพื่อเยี่ยมเยือนผู้เป็นแม่ตนเอง แม่ว่าอะไรกฐินหรือเปล่าครับ ทำไมเธอจึงเดินร้องไห้ออกไปจากห้องได้ถึงเพียงนั้น เธอเป็นคนช่วยชีวิตแม่เอาไว้นะครับ ทำไมแม่ถึงรังเกียจเธอได้ขนาดนี้ผมไม่เข้าใจเลย ผมรักเธอแม่ก็รู้ โอ๊ย แม่ปวดหัว จะมาเยี่ยมหรือจะมาบ่นแม่ มาถึงก็พูดเป็นช็อตๆๆเลยนะ ไม่ฟังให้แม่อธิบายบ้างเลยหรือไง ไม่ครับ แม่ไม่ชอบหน้าเธอ เพราะเธอมีลูกติดเป็นแม่ม่าย แต่แม่ไม่คิดหรอกครับ แม่ก็มีลูกติดเช่นกัน แม่ได้ลูกสะใภ้ทั้งดีและขยันเก่ง นิสัยใจคอก็น่ารัก เธอเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง เพียงแค่มีตำหนิที่ลูกติดเท่านั้น มันไม่ทำให้เป็นอุปสรรคต่อความรักของผมเลยนะครับแม่ โอ๊ย ไม่ฟังก็ไม่ต้องฟัง นั่นไง มาพอดีเลยกฐิน อธิบายให้ลูกชายแม่ฟังหน่อยสิลูกเอ้ย ลูกชายแม่ แม่หมายความว่าอย่างไรครับ คุณทศพลอย่าพูดไม่ดีกับคุณหญิงดวงจันทร์เลยนะคะ คุณหญิงท่านเมตตากฐินมากเลย อีกทั้งไม่รังเกียจที่กฐินมีลูกติด แถมยังยอมรับที่จะให้กฐินไปอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณ มิหนำซ้ำ คุณหญิงยังให้กฐินเรียกท่านว่าแม่ กฐินซาบซึ้งใจจึงร้องไห้ออกมานะคะ ท่านไม่ได้ดุด่าว่ากล่าวกฐินเลย จริงหรือครับคุณแม่ ผมดีใจมากๆเลยนะครับแม่ ผมรักแม่ที่สุดในโลกเลยครับ โอ้ย เมื่อกี้ เข้ามาถึงก็บ่นแม่เป็นช็อตๆๆเลยนะ เกือบไปแล้วฉัน แม่จะรังเกียจกฐินได้ยังไง เพราะเธอเป็นคนช่วยชีวิตแม่เอาไว้ ไม่เช่นนั้นแม่คงไม่รอดมาได้คุยกับลูกจนถึงตอนนี้หรอกนะ ในที่สุดทศพลกับกฐินก็ได้ครองคู่กัน โดยคุณหญิงดวงจันทร์นั้นไม่ขัดขวางอีกต่อไป เพราะกฐินได้พิสูจน์แล้วว่าเธอนั้นไม่ต่างอะไรจากคุณหญิงดวงจันทร์เลย ตัวคุณหญิงดวงจันทร์เมื่อมองใบหน้าของกฐินและลูกของนาง ก็มักจะคิดถึงตนเองที่เป็นหญิงแกร่งและเก่ง สามารถทำให้ตนมีทุกวันนี้ได้ ลูกคือดวงใจของเธอ ไม่แปลกและเป็นเรื่องธรรมดาที่เธอนั้นจะต้องคัดกรองหญิงที่ดีที่สุดมาให้แก่ลูกชายที่รัก และวันนี้กฐินก็ได้พิสูจน์แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน คุณหญิงดวงจันทร์ก็ได้ไปสู่ขอกฐิน ลูกสาวแม่ค้าข้าวเกรียบปากหม้อ ต่อให้ชาวบ้านคนอื่นจะพูดว่าอย่างไร ถึงความไม่เหมาะสมกับกฐินและคุณทศพล แต่บัดนี้แล้ว คุณหญิงดวงจันทร์ไม่เคยคิดจะอับอาย ที่ได้สะใภ้อย่างกฐินมาร่วมชายคาด้วยเลย จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานได้มีแรงใจทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ